สวัสดีนะคะเด็กๆวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะด้วยการปั้นดินน้ำมันนะคะเด็กๆอยากปั้นดินน้ำมันไหมคะถ้าเด็กๆอยากปั้นดินน้ำมันนะคะมาปั้นดินน้ำมันไปพร้อมๆกับคุณครูเลยค่ะเชิญเลยค่ะ ค่ะก่อนที่เด็กๆจะปั้นดินน้ำมันเป็นรูปร่างต่างๆนะคะเด็กๆต้องจินตนาการก่อนนะคะว่า สัตว์หรือว่าสิ่งของต่างๆที่เด็กๆจะปั้นเนี่ยมีรูปร่างลักษณะอย่างไรนะคะอย่างเช่นวันนี้คุณครูจะจินตนาการไปถึงรูปเอออะไรดีนะอ่าพริกดีกว่าพริกพริกก็คือหมูนั่นเองนะคะอ่าหมูรูปร่างของหมูเป็นยังไงบ้างนะ มีอะไรคะส่วนประกอบของหมู มีหัว มีลำตัวแล้วก็มีขาอยู่สี่ขา มีจมูกมีอะไรอีกคะ มีตาใช่ไหมคะแล้วก็มีหางใช่ไหมคะคุณครูลืมอะไรหรือเปล่าเอ่ยถ้าลืมเด็กๆก็ช่วยคิดด้วยนะคะอ่าทีนี้เด็กๆมารู้จักดินน้ำมันก่อนนะคะดินน้ำมันที่เด็กๆจะปั้นเนี่ยจะต้องเป็นดินน้ำมันที่ไร้สารนะคะเวลาให้คุณพ่อคุณแม่พาไปซื้อนะคะเขาจะมีบอกไว้นะว่าเป็นดินน้ำมันชนิดไร้สารนะคะจะได้ไม่เป็นอันตรายกับเด็กนะคะอ่าทีนี้พร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วให้เวลาติ๊กตอกติ๊กตอกห้านาทีเตรียมดินน้ำมันมาเร็วๆค่ะอ่าถ้ายังไม่มีก็ดูคุณครูไปก่อนนะคะ ก่อนอื่นนะคะเราต้องมาคลึงดินน้ำมันก่อนนะคะคลึงดินน้ำมันให้เป็นก้อนกลมๆก่อนนะคะคลึงบนฝ่ามือของเรานะคะ บริหารกล้ามเนื้อมัดเล็กของเราไปด้วยนะคะ อ่าพอปั้นเป็นก้อนกลมๆแล้ว อ่าอันนี้นะคะ เราก็ได้ ได้ลำตัวแล้วใช่ไหมคะต่อไปเนี่ยเราก็จะมาปั้นขาขามีสี่ขานะคะเราแบ่งส่วนประกอบไปก่อนเลยสี่ขา ให้มันเท่าๆกันนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะส่วนประกอบแล้วนะคะ เมื่อกี้ได้ขาครบไปแล้วนะคะสี่ขาต่อไปเราจะมาทำหูนะคะ ขั้นตอนในการปั้นทุกอย่างเลยเด็กๆต้องคลึงบนฝ่ามือก่อนนะคะ ให้มันเป็นกลมๆก่อน เสร็จแล้วเราจะทำให้เป็นรูปทรงอะไรเด็กๆก็ใช้มือเนี่ยกดลงไปเลยนะคะ ให้เป็นรูปสามเหลี่ยมก็ได้นะคะนี่ให้มันเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมมนๆเป็นหยดน้ำ แบบนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะอ่าเราก็เอาวางไว้เลยสองหูนะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน นี่ก็เหมือนกันนะคะอ่าให้วางลงไปเลย ดูก่อนว่ามันเท่ากันหรือยังถ้าเท่ากันแล้วเราก็เอาวางพร้อมเดี๋ยวเราจะประกอบเป็นตัวหมูเลยนะคะต่อไปอ่าเราจะมาทำจมูกหมูกันนะคะ อ่าจมูกหมูก็คือ เป็นกลมๆเหมือนกันเวลาเราจะปั้นอะไรเราจะเราต้องทำเป็นกลมๆก่อนนะคะอ่าแบบนี้นะ เสร็จแล้วหางหมูอ้าวหางหมูก็ยาวๆทำเป็นก้อนกลมๆเหมือนกันเลยเสร็จแล้วเราก็คลึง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 ให้ยาวๆไปเลยยาวๆไปเลยนะคะ อืมหางหมูมันก็ จะขมวดนิดนึงเราก็ขมวดเอาไว้เลยนี่ขมวดหางรอไว้เลยนะคะเสร็จแล้วก็เป็นตา ตาหมู เราก็จะใช้ดินน้ำมันสีดำนะคะ อืมดินน้ำมันตาหมูก็จะเล็กๆหน่อยเนี่ยเราก็คลึงคลึงรอเอาไว้นี่นะคะ จมูกหมูนะคะเราก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆเสร็จแล้วเราก็ กดลงไปให้ให้แบนลงใช่ไหมคะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็เอาสีดำมาปั้นให้มันเป็นเส้นยาวๆยาวๆอย่างนี้เป็นคาดไปนะคะแบบนี้นะรูปทรงแบบนี้นะคะอ่าขาก็เหมือนกันเมื่อกี้นี้มันพอมันเป็นก้อนกลมๆแบบนี้เสร็จนะคะ เราก็ทำให้ให้ขาเขายาวๆเนี่ยเห็นไหมคะก็คลึงบนฝ่ามือเราก็ได้เนี่ยขาก็จะยาวลงมาแล้ว ทุกอย่างเลยนะคะเวลาเด็กๆปั้นเด็กๆต้องปั้นเป็นรูปทรงกลมก่อนนะคะแล้วเราก็ค่อย มาเปลี่ยนแปลงรูปร่างบนฝ่ามือของเรานะคะนี่นะคะหรือว่าใช้มือเนี่ยปั้นปั้นเลยเป็นรูปทรงอะไรก็ได้แล้วเราก็เอามาประกอบเลยเราจะเริ่มประกอบกันแล้วนะคะ อ่านี่ขาหมูก็ได้แล้วนะคะสี่ขาส่วนอันนี้นี่เป็นลำตัวนะคะ วางลงไปเลยปุ๊บนี่นะคะ อ่าต่อไปเราก็จะใส่จมูกหมู อ่าจมูกหมูแล้วนะคะใส่ตาหมู ใส่ตาหมูแล้วนะคะต่อไปเราก็จะใส่หูของหมูแล้วนะคะอ่า อ่าเราจะใส่หูของหมูแล้วนะคะ ปึ๊บใส่ลงไปเลย เป็นหมูหรือยังคะ อ้าวต่อไปนะคะเราจะใส่หางและต่อไปเราจะใส่หางหมูแล้วนะคะ นี่หางหมู หางหมูก็จะขมวดขมวดแบบนี้อ้าวเสร็จแล้วเห็นไหมคะ หมู อ่าเห็นไหมคะ เอ๊เหมือนหมูไหมเอ่ยอ่าอันนี้หมูก็จะขายาวหน่อยนึงนะคะอ่านี่นะคะได้แล้วปั้นดินน้ำมันทีนี้นะคะเมื่อกี้เราปั้นหมูเสร็จไปแล้วใช่ไหมคะต่อไปเนี่ยเราก็จะมาดูต้นไม้บ้างนะคะว่าเวลาเราจะปั้นต้นไม้เนี่ยปั้นยังไงนะคะส่วนประกอบของต้นไม้ก็มีลำต้นแล้วก็มีใบใช่ไหมคะแล้วก็มีผลนี่ใช่ไหมคะอ่าเดี๋ยวเด็กๆมาดูนะคะว่าเวลาเราจะปั้นต้นไม้เราจะปั้นยังไงเหมือนกันเลยเราต้องเอาดินน้ำมันมาแล้วก็คลึงคลึงคลึงบน ฝ่ามือของเรานะคะเราต้องใช้ฝ่ามือต้องให้แข็งแรงด้วยนะคะ ปั้นให้เป็นก้อนกลมๆก่อนนะคะ คลึงให้ดินน้ำมันเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกันนะคะคลึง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  นี่ เป็นก้อนกลมๆก่อนนะคะ นี่นะคะเป็นก้อนกลมแล้วใช่ไหมคะต่อไปลำต้นของต้นไม้ก็ต้องเป็นรูปทรงกระบอกใช่ไหมคะอ่าเราก็คลึงเลย ทำต้นไม้ให้เป็นยาวๆก่อนนะคะ ลำต้นของต้นไม้ อ่าเราเอาคลึงกับพื้นก็ได้นะคะ นี่กลายเป็นรูปทรงนี้แล้วใช่ไหมคะนี่ใช่ไหมคะนี่เป็นรูปทรงของลำต้นของต้นไม้แล้วต่อไป ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะทำใบใบของต้นไม้ก็มือก็มีสีเขียวใช่ไหมคะ เราก็ทำเหมือนเดิมเลย คลึงคลึงคลึงให้เป็นก้อนกลมๆใช่ไหมคะเสร็จแล้วเราก็ทำให้มันเป็นถ้าเราจะเอาใบไม้เรียวๆยาวๆใช่ไหมคะเราก็แค่ทำให้เป็น ยาวออกมาอย่างนี้แล้วเราก็ บี้บี้เนี่ยเอาเอานิ้วนะคะบี้ลงไปนี่มันก็จะกลายเป็นใบไม้และถ้าเราจะให้ใบไม้มีลายเราก็ใช้นิ้วของเราเนี่ยเนี่ยเห็นไหมคะ นี่แบบนี้ทำเป็นลวดลายได้เลยค่ะบนใบไม้อ่าแล้วเราก็เอาวางไว้เลยบน บนลำต้นของต้นไม้ใช่ไหมคะ อ่าเสร็จแล้วใช่ไหมคะนี่ต้นไม้ของคุณครูนะคะมีทั้งใบใหญ่แล้วก็ใบเล็กถ้าเราจะทำใบเล็กก็เหมือนเดิมเลยเราก็แค่ปั้นดินน้ำมันให้เป็นก้อนกลมๆแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วเราก็ใช้เนี่ย นิ้วของเราเนี่ยกดลงไปแล้วก็ปรับเปลี่ยนรูปร่างของเนี่ยของใบไม้เห็นไหมคะนี่ก็จะเป็นรูปทรงใบไม้และเราก็แค่วางต่อลงไปเลยแบบนี้นะคะเราจะเอากี่ชั้นก็ได้แล้วแต่จินตนาการของเราเลยถ้าเราจะทำผลผลใส่ลงไปเราก็แค่ปั้นเป็นก้อนกลมๆเล็กๆตามสัดส่วนของต้นไม้เลยเห็นไหมคะก็จะได้ต้นไม้สวยๆแบบนี้เห็นไหมคะถ้าจะให้สีเขียวสีเหลืองก็แค่เอาดินน้ำมันสองสีมาผสมกันก็จะกลายเป็นต้นไม้ที่มันมีสีหลากสีเป็นยังไงคะสวยไหมคะเด็กๆอยากทำได้ไหมคะอ่าถ้าเด็กๆอยากทำได้นะเด็กๆปั้นเลยค่ะจินตนาการเกิดขึ้นได้ด้วยความคิดของเราเองนะคะ ค่ะเห็นไหมคะสวยไหมคะที่คุณครูปั้นไว้นี่มีเยอะแยะเลยใช่ไหมคะมีทั้งต้นไม้มีเสือมีหมูใช่ไหมคะ tree ต้นไม้ tiger เสือแล้วก็ pig หมู and elephant ช้างใช่ไหมคะอ่าเด็กๆอยู่บ้านเฉยๆนะคะหลังจากทำกิจกรรมต่างๆเสร็จแล้วก็ไปซื้อดินน้ำมันมาปั้นนะคะ วันนี้คุณครูก็ฝากคลิปปั้นดินน้ำมันไว้ให้เด็กๆนะคะ แล้วแล้วพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบายค่ะ